สบายดีสบายดีเอฟซีเบอรสกูลทุกคนนะวันนี้มาพบกับสแลบบ้น่าซุ่นนึงหลังกับสะคขอบนะสาวคิดอือทุกคนวันนี้เนะี่ยผ้าออกออนทั่วโมเมนต์นะผ้าลุยผ้าลุยไปลิีสคิตต้มทุกคนวันนี้สะคขอบสอุภาพสแลบพะฮ่า,าลุยคิตตนะ้มได้หมดนี้นะทุกคน <ไป S 1> อย่าแม็กซ้อนนะทุกคนไปอยู่แคมบ้านนี่แหละนะทุกคนหยางลงไปไปทุกคน ลุยซ้ายลุยฮะน่ะลุยสองคนได้หมดเลยนะลุยจะสองคนเบิ่งการแต่งตัวข้างหน้า <c oughs> ไปไปน้ำท่างเขาไหมพูดถึงไฮกูนี่บนน้ำทาง,าาง,ทางตามมาเ <c oughs> ดี๋ยวเจ๊พาไปเอง <c oughs> ทางนี้ทางใดไปไป <c oughs> นอนทุกคนห้องซ้ายลุยซ้ายลุยซ้ายหล่อ เมนี่ยังแม่นะไม่บแ uh ่แมเดี๋ยวบ่เทิงมันสูงมันสูงนะเฮ้ยอันเดะขูดไอ้าวมังกงลงมาเฮ้ย กูบอกแล้วมันโรเแมนเดี๋ยวขับไปทางไหนดอกก็ดอกตําลึงบ่ดอกตําแน่อดีเออจองเครือลงมานี่อัเซอดูดอกตําแนดอกไม้ป่าดูกินน้ำหวานมันก็ได้น้อทุกคนดอกอันนี้ ไปเหต่อกเขเหียบทางนั้นเหียบท้างดกังกระางตแล้วคงบานโตหน่อย้ากกันกไม่้หัวเมือนกูคือ่ามันจันดาวเทียมหัดสูงกระดาวก็ดี่ะไปป เอนะพ่อยใส่ตีฟ้าตียฟ้ากัป้งหตีฟ้ากัปองหมูข้ามในใส่สุดอเม่ล้วเราสังผ้ากี่เล็กอ่ะเอากะดูมนาอ่เดกมโอ้เมื่อคากับหาแวเก็บมาว่าไม่ปีหมูเหอก็ว่าสิเอาเกือบัวมากันเลย ก็จะไปคนตักน้ำล้วตัไปคนเยอกจะไปข้นตักน้ำนนตัวไป้นโอ้ยตายมื่อนี้ก่หก้องไปเบังต่อร่ะต่อเ <c oughs> ตะต่อโอ้ยอไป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 <ๆ> <c oughs> không vẽ nèm thôi edit đi cái mẹ mình nó cái chia sẻ sang đây cái chia sẻ đẹp trai chỉ đại tin như bảo mình này kéo gì đó น้วยมันอยู่ทางไดขับไปอาเซียมมาคุดขึ้นใส่ใมห้อยก็จะเยี่ยมไปทางไดเบิร์ะยังอยู่พ่อกูกับพ่อเละเป็นนั่นเนาะย เห็นยังอาดียบลองเิ็งดูตักน้ำนะทุกคนโอ้น่ะอำเภอกะเหยียบเพอเหยียบไม่บุ้นมาเหยียบไม่ได้เลี้ยกคาดในกว่า มาลีวยวั้งกับมคืนมันมีหยามจอยูอยู่มันมีหยามจอยูอยู่บ่เยาะมื่ล้วค้างนะเอรตั้งนามก่อน

mất wan, tuần 1 cái. để hơi hoi chắc khử mạ, điểm khử là. cái ừ, thật là nhạy. Đấy. giờ video, giờ video. nó thật là nhạy hả? anh sẽ cho bây giờ cá chấu đi, cá mì. บอนก็นจะเหยียบยานว้านมีเคยไก่แต่แค่ตักนันะ้นกูสิตักให้มอ้อาวเยียบไมอก็บ่ขืนว้แน<อ>่หนหนักมา้ลยบ่เฮ้ยกูวปเป็นเพื่อทางนักนนเด้ใช่ใช่ใช่เอามาโซ่ดูนี่นน

Yeah. น,น้ำมันซ้อนนะมาลึกลาแพงเลยอนจักเัวเียงตตวเียงอัน,น น่าทุกคนใหญ่มองอีกแล้วได้ยุมันบอสไล้บอนได้นทุกคนนี่นี่ใช่มาเอาเป็นมือเกองอยางเดียวเลยขนาดเด้อข้าวบาได้แม่งซ่อนมย่กับเครื่อสิว่าพักกี่เล็กเด้อไปห้างเก็บพักกี่เล็ก เฮ้ยอาน้า <problemas> ทุกคนเรียกให้กันขึ้น kind ก <of crying. S 2> ็คือเฮ็ดมันเขานี่นี่เสียงดังบูดังกะคอมเมล่อนเนะทุกคนเพราะว่าแสดงลองถ่าคลิปแบบบใส่ไม้ลองเบิงนะทุกคนแลาวมันสีดังอยู่บ่เซ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่นะทุกคนเนมซอยเดียดเด้อเอาเอาเนมซอยหยีบหยีบเอาเอาล่มลมล่มเสียล่มล่มล่มใส่คนเมาหยีบมันสอนใส่คนเมาหยีบมันสอน สั่นแหล่ลองถ่ายคลิปแบบ <Ooh. S 1> บอสไซด์ใหม่นะทุกคนว่ามันสีดังสําหรับมันสีงได้ยินขากคิปอ่ะมันคือบุคคลใหม่วะ đi <laughs> mai Sao ha mày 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 เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย<ห>ก้อมนี่นี่หัวมันเ,นเห็นไหมนี่ขีดต้มนะเออเส้นต้นาเั่นละวบ้านี่นี่น,นีบนใหม่เออในมือแล้วเออนั่นแล้วนั่นแหละเออนี่และแไม่ซ่อนนะอ่านี่ใช่มาอา้าวเนาะทุกคน ยายมองอีกแล้วน่าก็เหยียบบนได้ก็บมิตรคนเหยียบเบิดยายมองอีกแล้วมีเอฟซีวะผ่าวก็ซันแถะใส่มุมกว้งบอลบ่มีหมายกันซันแสแหละบ่มีหมายกันซันเนาะทุกคนมีแต่คขาต่างกล่องบ่มีหมายกันซันป่ะยายมองบ่ได้แมงซ้อนกับมื่อนี้ก็คือไปหาเก็บผักขี้เล็กกันเทุกคนเอ้ย มีเยอาเอาใหญ่มองคอมเอ็ดเหยียดอยู่หัวหญ่ได้วันนี้เด้อคาเป็ดที่ใส่มาใส่ให้หมดล่องล่องไทยคีบปใส่ไม่ล่องเมือง่าวันสีเสียงดังฟังสาสตร์คีบวเนนะทุกคน ลีลาลีลาของหน้าในการเยียบแมงซอดคืน <c ười> เอาว่ามีเพลงในใจฮะเต้นใ anyway, นคืนเอาเอาเป็นมือเกองอยางเดียวเด้อทางนี้เด้อใส่แหงขี้มเมาห้งนะางาก,ากนงันกเยียรใแ่มัมขขืเนเลยคน เพราะว่าสิเอาโบกมาอยู่ข่อยว่าข่อยเลื่อมนี่นะอบอุ่นอันนั้นแด้โบกเกือบโบกเวี้ยนสีแดงมันเบาอ่ะเอาเมิงซ่อนนี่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 เดี๋ยวดิ้ทุคนขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนี่เอาใส่ขู่จะอะไรเหรออ้าวเด็กทะเลนี่นี่เฮ้ยเซ่เฮ้ยนี่คืออะไรสองเตา อาคูวเอ้าวอาคูนี่อ้าวคนนักและนักเกอบละแน่นเเออแนมอยู่เฮ้ยเป็นมือกองยางเดียวด้ทางนี้เด้อบ่เด้อาแขงงาน ใช่เฮ้ยก็มีเจอไอ้บ้านี้นะ<อ> <c oughs> มีเสีงในใจในกวด่ามพ่อเขไปซื้นลเนาะจ็ไปน้ามเต่ลมือไอน้ามากินได้เอ้อติมนะมีเด็กๆพอมมหมาให้กินเนี่ยน้าเป็นนหน้ามันยังไหวราะว่า Nam nhạc nài, giải không giảm lúc bờ lâu của gia biên thì, thắng thiên chữ thì đi lâu dạy ừ. hơi dẹp dọc dẹp dọc dẹp đã mắc sói sám tùm ăn để nhỉ nè say cứ mịt choi nang để không cho để lai ก็ใจเยี่ยเอาไว้แล้วคะก็มาไม่แห้งแห้งแค่ไนกันไงไข่แห้งใรอเ่าทุกฮะใครนะใครแล้วตัวใครตัวไหนข้างใครใช่เหี่ยวป่ะดีมากงามเดือดลงถึงสองเหี่ยวเหนียวตรงใจเหี่ยวแดงๆดงเลยอเธอ

các người, anh nói gì về chị không, chị sang nam. พ่อแม่แเรแม่เรีแม่โอดบ่แเ่ีโอดเลยแอนจำจำอา้าวฉัได้กินอยู่บปล่า,มาเมื่อไหร่เหยียบมาล้ายบอลเลยเด้อ เย็บว่าหึงเติบละได้แต่ซ้ำในนี้มันบ่มีซ้ำมีเงาคอมเป็นได้เมื่อไงละหิวขาวแล้วพันว่าได้แต่ซ้ำในนี้นะทุกคนสิได้ขึ้นเมื่อยแล้วไหมลนะเมื่อหาเราเก็บพักเคเล็กเมื่อน่เหมือนีไม่หามีเงาปอกออมมีเงาปอกซางพักเคเล็กไปเฮ้ยไปเด็กเมื่อเมื่อ บึงสภางามงามงามบึงสภาตอนมากตอนเมื่อรไอปเมื่อไปเมื่อเดินแบบให้เบิ้งไหมเดินแบบอ่ะดูใมังียงโมเลนมีสมุนตนึ่งอ้ยทานังติ่มพันยาง บวชแล้วทุกคนเอ้หมื่อยแล้น้ำก็ะแทกบล็บกคากเนาะทุกคนเน้อเฮ้ยมันก็เริ่มไปท่านหละขึ้นแถมทั้งลมอีกเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วเอ็มยัยเข้อมาขึ้นเมื่อยป่ะเมื่อยแล้วเมื่อยได้ไปนี่นาไว้บ่วตูชืว่าคืออันนะพระเอกนั่งจีบเลยกันเว้นวันหนูขึ้นว่าแม่นจานดาวเทียมหลักในหัวน่ะอ้าวทรงจีบเด้อ ต้องถ่ายคลิปแบบบัวสายไหมนะทุกคนวานนี้นะสายมาแต่ต้นคลิปเนาะวันนี้ร่องบัวสายไหมรลองเบิ่งว่ามันเสียงมันจีดังพังสัตว์อยู่วันนี้ทุกคนคอมเมนต์บอกกันอาระฟุ้งฟิงอันเดย์ที่อยากงามพสนุกฟุ้งฟิงโอ้ดอกไม้อันนี้ขาวเหมาไงนี่นอทุกคนเก็บผักกิเล็กมีอยู่หน่อยหนึ่งไม่เฉพาะสั้งผักกิเลเมื่อออมพะนะ อ่ให้ตโจิ๋วเป็นมือกองห้เอ้าวจ้านีเด้อนี่มาตตจิ๋วเป็นมือกองยอมาอกนนี่ห้าหยอดมาหน่ออ่อนเมื่อตอ่ออันีจะเอาเป็นหยอดคนละนี่แบบนี้

เดกย็ยาอู้ดังเถื่องปีนขึ้นแปลวา่ะบนี้นนอย่า้องงอ้า,เ,อาเปลี่ยนเข้ามาเก็บผักกิเล็กให้ส <laughs> ั้นนี่ามาเป็นสิกรรมไว้เองมาพป็นผู้จิด้ น้าตัวถิงเอาไปถิงกองลงมามึงขี้ดือปีนรถนะเอา่ปถึงเดนี่นะาทุกคนพักีเล็กรีสิ่งอย่างเคนี่นะเชคคุก็ได้ กยบดีดีกยบดีดีอาจจะหยอดมันนี่อาจจะหยอดมันแดงแดงืัอไหลไม่เงี้ยปอกโจมอยากินอำพากัคคีรลกร้ยมือแล้วขึ้นมากันวัวกเลยอยู่กับปริสูเก็บเมือพักมันนี่หยอดคนวข่าวแหละมมีอารมเนาะุเด้อข่าวมีข้อมีวเข่า ลุยจะลุยเมื right? ่อก네่อนตัวจิีว่าสีดำเสือดำมาเอ้ยหล่นไอติมก็ซีบไดนี่ไอติมเราเก็บได้มาเอาออกกันหนึ่งกับพ่อปัดหนึ่งกับพ่อปัดหนึ่งกับพ่อขึ้นกันละเดี๋ยวเฮ้ยตัวเทิงน่ะเสิได้พ่อกระเทือนเอาแล้วก็เอาเบิร์ด

เมื่อน้ไปเมื่อติมคือกันเท่าไหร่เมื่อจะเมื่อเนาะทุกคนอย่าเม็กซ่อนก็ได้ยิบเดียวก็เลยเกบพักเล็กเมื่อนะทุกคนไหมเก็บพักเล็กเมื่อหายไม่ไงป๊อกออมเนาะสิได้เวจบคีมไ้แต่ซํานี่เนาะทุกคนสำหรับคลิปน้ก็บ่มมียังไล่เนาะทุกคน พอกันไหมคลิปนะ้ะฝากไว้ไห์ก็แชร์ก็ติดตามสสและครับสะคอมนี้เด้อบ๊ายบาย